สวัสดีครับ ผมอาจารย์อุ้ยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ กราบขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาเหมือนเดิมครับ หลัง promote เอ ดี เสร็จแต่ละตัวเราจะเช็คครับ ที่การ์ดแลนช่อง FSMO ครับแล้วเรามาดูกันสิว่า เอ ดี หนึ่ง กับ เอ ดี สอง Single กับ Additional เนี่ยเป็นฝาแฝดกันจริงหรือไม่ จำได้ไหมครับว่าตอน เอ ดี หนึ่ง เนี่ยเราได้สร้าง Reverse Lookup Zone ที่ ดี เอ็น เอส ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับแป๊บหนึ่ง รอให้มัน restart ก่อน ครับ เรียบร้อยนะครับ Additional Promote เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คการ์ดแลนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า เอ ดี สอง นะครับ เอ ดี สอง นะ อ่าเห็นไหมครับ พอโปรโมทเสร็จแล้ว ต้องเข้าในโดเมนนะครับ อย่าลืมนะ abc backslash นะครับ password ครับ โอเค password เข้ามาแล้วนะครับ Windows E สองพันสิบเก้า สำหรับผม เข้าการแลนยากหน่อยนะ ผมก็เลยถนัดแบบนี้มาตั้งแต่เวอร์ชันเก่าๆแล้วนะครับ Windows E แล้วคลิกขวา Network Property นะครับ แล้วแต่แต่ละท่านจะชอบเข้า Network แบบไหนนะ โอเค ดูการ์ดแลนครับอ่ารู้สึกว่า เอ ดี ตัวนี้จะรู้จัก โดเมนตัวเองละนะครับ เพราะว่าช่อง FSMO เราชี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เรารอดูอีกที เห็นไหมครับ ถูกต้องเลย โอ้ ปกติมันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ เราต้องมาเช็คทุกครั้งนะครับ ต้องไม่ขึ้นหนึ่งสองเจ็ดนะครับ โอเค ถูกต้องสวยงามนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็มาดูว่า จะฝาแฝดกับ เอ ดี ตัวแรกไหมนะครับ เอ ดี หนึ่ง ไหมนะครับ เอ ดี หนึ่ง ได้สร้าง ดี เอ็น เอส ไว้ เราไม่ต้องสร้างอะไรนะครับ เราลองดูว่าเหมือนกันกับ ดี เอ็น เอส ตัวแรกไหม จะฝาแฝดเหมือนกันไหมนะครับ เห็นไหมครับ มาเองอัตโนมัติเห็นไหมครับ มันฝาแฝดเหมือนกันครับ ต่างกันแค่อะไรครับ ต่างกันแค่ว่า FSMO Online อยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับคราวนี้ผมมาที่ เอ ดี สอง เหมือนเดิมนะครับ ซี เอ็ม ดี ผมเช็ค เอ็น เอส lookup ครับ อ่าเห็นไหมฮะ N S lookup ชี้ไปหา A D ตัวหลักนั่นเองครับ Ctrl C ครับ ผมเช็ค FSMO ครับ netdom query FSMO อ่านะครับ netdom query FSMO นะครับ เห็นไหมครับ FSMO มีห้า role นะครับ เดี๋ยวจะมีบทหลังๆจะพาทำย้าย FSMO นะออนไลน์นะครับ FSMO อยู่ที่เครื่องไหนครับ FSMO อยู่ที่เครื่องหนึ่งนะครับ แต่ตัวเองตัวเองตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ hostname ตัวเองอยู่ที่ เอ ดี สอง นะครับ แปลว่าตัวเองเป็นแค่ additional นั่นเอง FSMO ตัวหลักอยู่ที่ เอ ดี หนึ่ง เห็นไหมครับ นะฮะรู้จัก FSMO ออนไลน์แล้วใช่ไหมครับอ่า FSMO ออนไลน์ เห็นภาพแล้วนะครับอ่าคราวนี้ครับ หลัง promote domain ต้องมีการเช็ค replication นั่นเองครับ ยกเว้น domain tree นะครับ domain tree มันจะกึ่ง trust นะครับ กึ่งคนละ forest ละ เราจะไปเช็ค replication ไม่ได้นะนะครับ นี่ฮะ วิธีการเช็ค replication ก็คือเข้ามาที่ Active Directory Tool Active Directory Site and Service นั่นเองครับ ขึ้นช้าหน่อยนะ มาแล้วนะครับ Active Directory Site and Service เห็นไหมครับ Active Directory Site and Service ใต้ Default First Site Name เห็นไหมครับ ที่เราโปรโมทเมื่อกี้มันจะบอกว่า ตอนโปรโมท <coughs> จะให้เซิร์ฟเวอร์ทุกตัวมาอยู่ภายใต้ Default First Site Name นะครับ เห็น เอ ดี สองไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า มี เอ ดี สองตัวนะครับ เช็ค replication กันซิเจอไหม ดูนะครับ ใต้ เอ ดี หนึ่ง จะมีคำว่า N T D S setting ใต้ เอ ดี หนึ่ง N T D S setting จะฝั่งขวามือจะมองเห็น เอ ดี สอง เห็นไหมครับ เอ ดี หนึ่ง จะมองเห็น เอ ดี สอง เอ ดี สอง จะมองเห็นอะไรครับ เอ ดี หนึ่ง เห็นไหมครับ เช็ค replication ครับ คลิกขวาเลือก replication now นะครับ นี่คือวิธีการเช็ค replication ว่าติดต่อกันได้ไหมนะครับโอเคปกตินะครับแปลว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับ additional ต่อมาครับ เราจะมาโปรโมท เอ ดี ตัวที่สามครับ อาร์ โอ ดี ซี นะครับ เหมือนเดิมครับ พี เอส อาร์ เอส เอส ดับเบิลยู ศูนย์ อาร์ ดี พี เอส อาร์ เอส เอส ดับเบิลยู ศูนย์ อาร์ ดี ใช่ไหมอ่าใช่ คราวนี้อ่าเราก็ใส่ password P S I S F P D ศูนย์ R D เหมือนเดิมครับ ใส่ ไอ พี ปิด ไอ พี วี หก join domain add role Active Directory Domain Service นะครับเหมือนเดิมแล้ว Windows E ครับ <laughs> ผมถนัด Windows E นะปิด ไอ พี วี หก ครับ ใส่ ไอ พี วี สี่ เบอร์สามนั่นเองครับ อ่า Default Gateway ไม่ใส่นะครับ FSMO เบอร์ไหนครับ FSMO มีเบอร์เดียวก็คือเบอร์หนึ่งนั่นเองครับ เราเช็คไปแล้วนะครับ ใส่ พี วี สาม เฮ้ย ใส่ พี วี สี่ เบอร์สามนะครับ แล้วก็ FSMO เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เบอร์หนึ่งเราใช้ไปแล้ว เบอร์สองเราใช้ไปแล้ว เหลือเบอร์สามนะครับ เป็น อาร์ โอ ดี ซี นะครับ จอยโดเมนครับ ผมตั้งชื่อ เอ ดี สาม นะครับ แล้วก็ อาร์ โอ ดี ซี ให้เห็นภาพนะครับ เอ ดี สาม อาร์ โอ ดี ซี นะครับ Join Domain เอ บี ซี ดอท คอม อ๋อ โทษทีครับ ผมไม่ได้ไปใส่ .com นะ โทษทีโดเมนผมผิดนะครับ เป็น abc อะไรครับ .local ครับ ชิน .com นะครับ โทษที .local ครับ อ่า สร้างความตื่นเต้นให้นักเรียนนะครับ อ่า administrator นะครับ administ โทษทีพิมพ์ผิด administ restart ครับ อืม นะครับ อ่า เอ ดี สาม restart มาแล้วนะครับ เราก็จะมาโปรโมทกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมระวังให้ดีนะครับ ใส่ other user นะครับจำให้ดีนะ abc backslash administrator นะครับ p s i s w ศูนย์ r d นะครับ Windows R C M D ผมจะ test แล้วนะครับ Who am I นะครับ ที่ผมต้องเน้นตลอดเลย Who am I นะครับ อ่า log on เข้าดู A B C Administrator นะครับ แล้วอะไรต่อครับ Hostname นะครับ เป็น เอ ดี สาม อาร์ โอ ดี ซี นะครับ ผมก็จะไป add role แล้วครับ พร้อมแล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้ว Manage Active Directory Domain Service นะครับ Install ครับ Install role เหมือนเดิม รอนะครับ ครับ อ่า add role เสร็จแล้วนะครับ add role เสร็จแล้ว ก็เราก็พร้อมลุยเลยครับ คราวนี้เราก็คลิกเหมือนเดิม Promote this server to a domain controller นะครับ รอบนี้เราก็จะทำเป็นอะไรครับ เอ ดี สาม อาร์ โอ ดี ซี เราก็จะเลือกโหมดของ additional เหมือนเดิมนะครับ ชื่อโดเมนเหมือนเดิมไหม เอ บี ซี นะครับ กด next นะครับ อ่า มาเหมือนเดิมเลยครับ เป็น additional โปรโมทเป็น additional เหมือนเดิม แต่แค่เลือกคำว่าอะไรครับ อาร์ โอ ดี ซี เท่านั้นเองครับ เลือกแล้วเลือกเลยนะครับ เปลี่ยนใจไม่ได้นะ แล้วก็เป็น Fixmo ไม่ได้ในอนาคตนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นัก Password เหมือนเดิมครับ P S I S W ศูนย์ R D อ่ามันถามว่าคนที่มีสิทธิ์สั่ง replication อ่านะครับ อยู่ในกลุ่มของ R อาร์ โอ ดี ซี Password Replication Group เท่านั้นนะครับอ่าซึ่งอยู่ในนั้นก็จะมี Administrator Administrator นะครับ กลุ่มต่างๆนะครับ มันถามว่าจะให้สิทธิ์ใครนอกเหนือจากนี้ไหม ผมก็บอกว่าให้สิทธิ์แอดมินแล้วกันครับ ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ Administrator ก็ผมดูแลไซต์มาเยอะมากมายก็ไม่ค่อยเห็นมีใครใช้มากเท่าไหร่นะครับ ไม่มีเลยดีกว่าเนาะนะครับ คลิก next ไปเหมือนเดิมครับ replication เมื่อกี้คลิก next เหมือนเดิมนะครับ เอ็น ที ดี เอส sysvol นะครับ อาร์ โอ ดี ซี เนี่ยเราจะจัดการเรื่อง replication ไม่ได้เท่าไหร่นะลำบากนิดนึงนะครับ install ครับ มีขึ้นสีเหลืองสีแดงไหมไม่มีนะ ไม่มีสีแดงนะครับ พร้อมไปแล้วนะครับรอ restart เหมือนเดิมครับรอนานหน่อยนะครับ restart นะครับอ่านะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยนะครับ มันจะ restart เองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลับไปที่ดู หลังจาก restart เสร็จ เราจะกลับไปดูว่าที่ Site Service มันขึ้นยังไงนะครับขึ้นชื่อเครื่องไหมนะครับเรียบร้อย รอครับ อ่านะครับ